ข่าวด่วน ข่าวเศร้าแห่งวัน พลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรี ถึงแก่อสัญกรรมแล้ว เมื่อเวลา 01:57 น.ของวันนี้มีรายงานว่าพลเอกสุจินดาคราประยูรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 19 ของประเทศไทย ได้ถึงแก่อสัญกรรมอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยโรคชราสิริอายุ 91 ปี 10 เดือน 4 วัน พลเอกสุจินดาเกิดเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม พ.ศ. 2476 เป็นทั้งนายทหารระดับสูง และนักการเมืองผู้มีบทบาทสำคัญในยุคหนึ่งของไทย ซึ่งเคยดำรงตำแหน่ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารสูงสุด สมาชิกคณะรสช.ผู้ก่อรัฐประหารในปี 2534 ก่อนจะขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในเวลาต่อมา แม้จะเป็นบุคคลที่มีบทบาทในยุคที่ประเทศไทยเผชิญความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ แต่ท่านก็เป็นหนึ่งในผู้นำที่สร้างรอยประวัติศาสตร์การเมืองไทยไว้ชัดเจน พิธีศพและกำหนดการต่างๆจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไป ขอร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวคราประยูรและผู้ที่เคารพรักทุกท่าน ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคติ